รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอประโคน ครับขอนมัสการขอบพระคุณนะครับพระครูสิริคณะการท่องเที่ยวเพื่อให้ชาวประโคนชัยของเราได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยือนมากขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับในลำดับแรกครับก็ขอได้รับความเมตตาจากพระ
ประโคนชัยหรอกเพราะเป็นพระเพราะเป็นเด็กบ้านนอก ไม่เคยมาดูแห่เทียนประโคนชัย แต่ได้ยินได้ฟังมานาน ตั้งแต่จำความได้ ก็ทำยังมีสตังค์เหลือถวายค่าไฟวัด แต่ในปัจจุบันเนี่ยเอาเฉพาะปีนี้นะ เฉพาะซื้อเทียนอย่างเดียวแสนกว่า
การพระเดชพระคุณท่านรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ เรียนท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งอบจและก็เทศบาลและอบตท่านหัวหน้าส่วนราชการท่าน มีเจ้าที่มาช่วยแนะนำให้คำปรึกษา ซึ่งการจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เนี่ยก็ต้องอาศัยความ รักความร่วมมือความสามัคคีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ตำบลประโคนชัยที่ให้การสนับสนุนงบประมาณบางส่วนนะครับเป็นทุนตั้งต้นรวมไปถึงพี่น้องในชุมชนนะฮะได้รวมพลังกันในการบอกบุญนะครับรวมกำลังกันในชุมชนกลายเป็นความยิ่งใหญ่ของขบวนมีการพัฒนาจนกลายเป็นที่รู้จักนะครับวันนี้ก็จะได้เรียนถามท่านด้วยนะครับถึงเรื่องราวความเป็นมานะครับของประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับแล้วก็ในส่วนของการ
กราบนมัสการ พระครูศิคณรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ กราบเรียนท่านรองผู้ว่าเสริมศักดิ์ทองศรีครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านปวุโส
ร่อยไหม
พอดี อ่า เป็นลูกครึ่งประโคนชัยสตึกแม่อยู่นี่พ่ออยู่นู่น
อ๋อลูกครึ่งประโคนชัย
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งจะร่างไงก่อนคร่าวๆวิธีทำกว่าจะได้เป็นรูปเนี้ยนี่รูปอะไรฮะเนี่ย
อ่าจะ ตัวนี้อันนี้ตัวนี้เหราครับ
เสลา
ตัวนี้คุดสีก็คือคุดผสมราชสีห์
อ่า อ่า
ครับ
เวลาวิธีทำเราจะร่างเราขึ้นโครงเลยก่อน
ปกติก็จะเป็นโครงเหล็กอย่างเงี้ยครับข้างในนี้จะเป็นโครงเหล็กเนี่ยเหมือนตรงนั้นนะครับ
อ่าเป็นโครงเหล็ก
เนี่ยข้างในใช่
ได้รู้ว่าเออมันไม่มันไม่เหมือนหม้อแกงทุกวันนี้ไงลูก เป็นของโบราณ
หลายๆอย่างหม้อแกงโบราณ ล้วนแต่ อร่อยรสชาติดั้งเดิมแล้วก็ ชิ้นไม่ใหญ่มาก ราคาก็ถูกท่านจะได้ ได้ได้กินจากงานประเพณีนี่ครับที่เขารังสรรค์ช่วยกันทำสามก็คือจังหวะดนตรีการแสดงของขบวนแห่เนี่ยจะอลังการจะสนุกสนานในจังหวะกันตรึมผสมอีสานหรืออีสานใต้ซึ่งอันนี้เป็นอัตลักษณ์ของบุรีรัมย์แล้วก็จะมีการแต่งตัวที่เป็นผ้าของชาวประโคนชัยอาจจะเป็นผ้า บาลายพันปีหรือผ้าประยุกต์ซึ่งจะสวยงามเป็นวิถีของชาวประโคนชัยชาวบุรีรัมย์ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านครับท่านมาแล้วไม่ผิดหวังครับอลังการด้วยกระบวนแห่ด้วยการ การแสดงด้วยศิลปะพื้นบ้านด้วยของที่ระลึกอาหารการกินรับรองประทับใจแน่ๆครับเชิญครับ มากน้อยแค่ไหนครับ ครับซึ่งก็ใกล้เขาเขาพนมรุ้งซึ่งเป็น อารยธรรมโบราณแค่ประมาณยี่สิบห้ากิโลเท่านั้นเองแล้วก็มีปราสาทเมืองตากอยู่ใกล้ๆไม่ถึงยี่สิบกิโลท่าน
ด้วยความมุ่งมั่นที่มีจิตมั่นคงนะครับเพราะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละชาติก็จะมีดีหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกแล้วนะครับเราก็เสริมสร้างเพื่อให้เกิดราศีเกิด
มันจะสุกไม่ทันแล้วนี่ ไม่ทันน่ะ
ลาลาเล ลาลาเลตอนเป่าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดดีพักแว่นลัดกองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันหุ่นเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทอง
เรื่องยกตัวอย่างลูกหลานนะ
สอง ไหวใคร ก็ไปลาลาเล ลาลาเล